สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่ก็เข้าครัว การเข้าครัวทำอาหารนี่เป็นกิจวัตรประจำวันของคุณแม่เลยนะคะ วันนี้จะเป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วค่ะ หกโมงเย็นนะคะ คุณแม่ก็จะเตรียมอาหารไว้สำหรับรอสามีกลับบ้านนะคะ ตอนสามทุ่มนะคะ ก็วันนี้มีเมนูนี่ค่ะ ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้เรามาเข้าครัวพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากนี่เลยค่ะ น้ำนี่คุณแม่ต้มไปแล้วนะใกล้ใกล้เดือดละ ก็ไม่ต้องรอให้เดือดก็ได้ค่ะ ก็จะมีนี่นะคะ ก็จะมีกระดูกเนาะ วันนี้คุณแม่ก็จะใช้ไอ้กระดูกที่มันมีในบ้านเนี่ยค่ะ เก็บเก็บไป คุณแม่ซื้อมาหลายอย่างมากเลยเนาะ อันนี้น่าจะเป็นกระดูกแข็งค่ะ ไอ้อะไรเนี่ย ขา ขาตั้งใช่ไหม เขาเรียก มันมันจะมีไขมันในตัวนะคะ แล้วก็ทำให้น้ำซุปอร่อย แล้วก็วันนี้คุณแม่มีตัวนี้ค่ะ กระดูกซี่โครงนะคะ ตัวนี้เราสามารถที่จะเอามาทำเป็นอ่ะ หมูเปื่อยหมูตุ๋นนะได้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่มาเลาะทีหลัง ก็เลยต้องใช้ตัวนี้ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ เครื่อง ตัวนี้ก็จะเป็นในรากผักชี โชคดีมากเลย ส่วนครัวหลังบ้านมีผักชีขึ้นเราก็เลยได้รากผักชีนะคะ ใช้ปกติคุณแม่จะใช้ก้านผักชีนะคะ แล้วก็มีไชเท้ามี ตัวนี้จะเป็น ขึ้นช่ายเนาะ ก้านขึ้นช่าย แล้วก็จะมีกระเทียมค่ะ เราลงหม้อเลยนะคะ ทุกอย่าง ลงหม้อไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พอมันขึ้นฟองเราก็ค่อยช้อนออกค่ะ ทำน้ำข้นนะคะ ไม่ต้องห่วง ได้ละ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ คุณแม่จะใส่ไปเลยนะคะ ขาดไม่ได้ น้ำตาล น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ อันนี้ก็น่าจะประมาณแว่นละสามสิบกรัม เราจะใส่ไปแว่นครึ่งก่อนนะคะ กะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ ตัวนี้คุณแม่กะเอานะคะ นี่ก็คือจะเป็นตัว อะไรนะ ไอ้น้ำตาลกรวด ก๋วยเตี๋ยวต้องใส่น้ำตาลกรวดนะคะ ความหวานมันจะได้ละมุนนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทราย มันจะหวานโดดเกินไปนะ น้ำตาลกรวดนะคะ กระเทียมเจียว ใส่เพื่อให้หอมนะคะ ในนี้มีกระเทียมสับด้วยนะ ผงกระเทียมค่ะ ขาดไม่ได้เลย หอมมาก ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ พริกไทยดำป่นค่ะ จะเป็นพริกไทยขาวก็ได้นะคะ คุณแม่ชอบพริกไทยดำเพราะว่ามีความหอมนะคะ ไม่เผ็ดมากละค่ะ น้องเดมอนทานได้ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ กระเทียมดองจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่คุณแม่มีก็เลยใส่เนาะ คือไม่ไม่ไม่จำเป็นก็ได้ เพราะตอนที่คุณแม่ทำขายที่เมืองไทยไม่ใส่เลยค่ะ เพราะเราลดต้นทุนนะคะ คือรสชาติอ่าก๋วยเตี๋ยวออกมาก็อร่อยเหมือนกันนะ อย่างตัวนี้เราก็ ใส่สักหัวหนึ่งเนาะ เพื่อให้แค่หอมเฉยๆ ฉีกเอา ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือต้องเอาไปปั่นนะคะ ใส่น้ำไปนิดนึงเพื่อให้ได้มีกลิ่นกระเทียมดองเนาะ อันนี้อะไร ซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปเลยค่ะ คือคุณแม่ทำบ่อยจนกะเอานะคะ ถ้าอยากรู้สูตรก็ไปดูในคลิปก๋วยเตี๋ยวเรือได้เลย ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปมันก็จะทำให้มันไม่กลมกล่อมเนาะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ นี่ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสฝาเขียวใส่ลงไปเลย อันนี้ก็คือเป็นเต้าเจี้ยวนะ ใส่ลงไปเพื่อให้มันมีความนัวความหอมเนาะ ซีอิ๊วหวานค่ะ ซีอิ๊วหวาน แบบไหนก็ได้นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ แต่คุณแม่ชอบใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ใส่ลงไปน้ำข้นต้องใส่ซีอิ๊วหวานค่ะ มันจะทำให้น้ำซุปเราหอมนะคะ ซีอิ๊วดำนี้คุณแม่ถ้าไม่ใส่กะทิ ก็จะไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำค่ะ แต่วันนี้คุณแม่จะใส่กะทินะคะ เพื่อให้น้ำมันข้นขึ้นแล้วก็มีความหอมนะคะ ก็จะใส่ตัวซีอิ๊วดำลงไปด้วยนิดนึงนะคะ เพื่อให้น้ำมันสีสวย อันนี้กะทินะคะ ก็เทลงไปเลยค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือเกลือ เทเกลือลงไปเลย คุณแม่ลืมไปของเพิ่มเติมนะคะ <laughs> อยู่อีกส่วนหนึ่งลืมค่ะ มันเห็นแค่ตรงนี้ อาจจะมีผงพะโล้นะคะ เพิ่มกลิ่นหอม แล้วก็จะมีอบเชยนะคะ โอ้ยลืมไปเลยเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูน่าทานไหมคะ คุณแม่ลองชิมดูเนาะ อืม อร่อยมากเลย รสชาตินี้ที่คุณแม่ชอบ เดี๋ยวเราจะเติม อ่า ตัวนี้เป็นซอสพริกนะคะ คุณแม่เอามาใส่ขวด เติมสักหน่อยนึงเนาะ เพิ่มรสชาตินะคะ จริงๆพอดีแล้วนะ อยากให้เปรี้ยวหน่อยนึง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพริก พริกผัดคุณแม่ทำเองนะคะ ผัดน้ำมัน แล้วก็เติมใส่เลยค่ะ อืม หอมมากๆ หอมมากๆ แต่ไม่มีโหระพาค่ะ โหระพาปลูกยัง ยังเป็นเบี้ยอยู่ค่ะ <laughs> ยังไม่ได้ คงจะยังไม่ได้ทานใน สองสาม เดือนนี้นะคะ เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงมากเลยที่บ้าน หว่านเม็ดมาสองเดือนแล้วค่ะ อืม มามา นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะลองชิม มีเผ็ดๆนิดนึง อื้อหือ อร่อยมากเลยคิดถึงเมืองไทยมากเลยค่ะ เอาแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าคุณแม่ต้องยืนทาน ถ้าไปนั่งปุ๊บนี่ลูกชายจะ ลูกชายจะมากวนนะคะ อยากชิมให้ดูนะคะ นี่ตับ ตับหมู อืม ขาดผักโหระพาอย่างเดียวค่ะ หมูก็หมักไว้เรียบร้อย มีทั้งลูกชิ้น ลูกชิ้นนี่ทำเองนะ ลูกชิ้นเนื้อค่ะ ทำเองค่ะ แล้วก็ ทาน เส้นหมี่นี่ชอบมาก อืม อร่อยค่ะ ก็ดูหุ่นคุณแม่นะคะ กินอะไรก็อร่อยหมดค่ะ ท่าทางจะชาตินี้คงไม่ผอมค่ะ <chuckles> อืม ลูกชิ้น อื้อหือ อร่อย เนี่ยค่ะ เมนู ดินเนอร์ <chuckles> อาหารเย็นวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็สองทุ่มครึ่งแล้ว อีกประมาณครึ่งชั่วโมงสามีก็กลับแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะรีบทานเสร็จแล้วก็ ทำให้สามีนะคะ ตอนให้เขากลับมานะคะ ทานก๋วยเตี๋ยวร้อนๆในอากาศ ในช่วงที่อากาศเย็นฝนตกข้างนอกฝนตกค่ะ ก็ค่อนข้างจะฟินเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่ก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ กดตามผลงานของคุณแม่ด้วยนะคะ ก็พูดคุยกันได้ค่ะ วันนี้นะคะ เมนูก๋วยเตี๋ยวเราก็เรียบร้อยแล้ว ขอตัวไปทานต่อให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขาดผักอย่างเดียวอ่ะ อืม พริกนี้จะบอกให้ว่า ถ้าเราผัดให้ถูกต้องนะ จะหอมมากๆเลย ผัดพริก อร่อยค่ะ เหมือนอยู่เมืองไทยเลย